เต่าก่อนไหมตออูตอเต่าก่อนไป
ใช่
ตอเต่าดิ เจอไหมไม่เอาไม่เอานิ้วชี้ตอเต่ามันอยู่แถวแถวไหนของ ของนิ้วเรา
นี่
นิ้วกลางนิ้วกลางง่ายกว่า ไปลองลองกดนิ้วกลาง ยกนิ้วกลางขึ้นไป ยกนิ้วกลางขึ้นไปแถวแรก เห็นไหมเห็นต่อเต่าไหม โอเคสอเสือไม่ใช่เนี่ยต่อเต่า
เห็นกดอันต่อเต่าไว้นะ
นี่ดูมือครูดูมือครูนี่ใช่ไหมต่อเต่าอยู่บนไหมหนูก็เลื่อนมันนี่ไปเห็นไหม แต่ถ้าหนูมือเล็กหนูมือเล็กหนูก็ต้องจำไว้ว่ามันอยู่ไหนแล้วหนูก็ต้องกลับมาที่เดิมต่อเต่า อ่ะสระอูอ่ะสระอูจะยากแล้วสระอูจะเราจะต้องกดตัวอักษรอีกตัวหนึ่งค้างไว้ เห็นสระอูไหมเดี๋ยวครูให้หาหาสระอูบนแป้นก่อน
สระ
สระอูนี่ไงนี่หนูเพิ่งเขียนไปตู้เย็น จำไว้นะหนูเขียนตู้เย็นว่าไง
อัน อันไหน
นี่ไงครับ ครูเขียนคำว่าตู้เย็นเห็นไหม
สระอู
สระอ
อันูนี้ปะ
ใช่ครับนี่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  เห็นไหมอ่ะมา ลองหาสระอูบนแป้น
ขอขอขอดูแป๊บ ตัวตัวสระอู
นี่นี่นี่เหมือนขอไข่ลูกแต่ตัวมันน้อย
อ๋อ
อ่ะ
มันขอไข่
อยู่แถวบนครู spoil ให้อยู่แถวบนหนูลองหาดิ เจอไหม แถวบนสุดเลย
รู้สึก
ใช่ลองกวาดสายตาดูเนี่ยหนูก็ลองไล่ดูเนี่ย ไล่มาตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งมีสระอูไหมสองมีสระอูไหมสามมีไหมไม่มีสี่ไม่มีห้ามีไหมน่าเนี่ยเจออยู่หกสระอูอยู่ตรงหกยังไงเรายังกดไม่ได้ถ้ากดมันจะเป็นเลขหกถูกไหมเพราะเลขหกมันอยู่แถวล่าง ถูกไหมเมื่อกี้เรากดอะไรไปล่าสุด for fun เอ้ยต่อเต่า ต่อเต่าอ่ะมันจะอยู่มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ขวามือ ถ้ากดไปมันก็จะเป็นต่อเต่าและสระอูมันไม่ได้อยู่ขวามือนี่นะอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนต้องทำไงเดี๋ยวครูจะสอนนี่หนูต้องกดชิป นิ้วก้อยอ่ะวางมือแบบเดิม
อืม
มือแบบเดิมข้างซ้ายอ่ะข้างซ้ายอย่างเดียวพอ
อืม
อ่ะแล้วหนูเอานิ้วก้อยมากดคำว่าชิปดิชิปเห็นไหมลูกศรข้างบนอ่ะ
นี่ปะ
ชิป ชิปที่มันเป็นลูกศรข้างบนอ่ะลูก
อ๋อเมื่อกี้
เห็นลูกศรข้างบนไหมครับ
อ๋อเมื่อกี้เราก็กดอันนี้ไว้
นี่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 เห็นไหมกดอันนั้นค้างไว้ลูก
อ๋อ จิ๊บแล้วก็
แล้วเอามือขวาไปกดสระอู นั่นแหละ
เอ้ยเมื่อกี้หนูกด
ต่อต่อก่อนต่อต่อก่อน
อ่ะอ่ะกูแล้วกูจะเลิกทำไม
ครูขอโทษครูขอโทษ
แล้วก็งง
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ไม่งงไม่งงหนูจะได้จำได้ไง กดชิป มือซ้ายไปชี้สระอูเอ้ยสระอูโอเค
ค้างไว้
เก่งมาก อ่ะมาดูไม้โท อ่ะครูให้หาไม้โท
อืม
อ่ะโอเคเก่งมาก